สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาไปเก็บชะอมกันค่ะนี่ค่ะ เตรียมตะกร้าเตรียมมีดไปเลยนะคะเพื่อที่จะไปเก็บชะอมนะบอกเลยว่าระหว่างที่เก็บชะอมนั้นนึกว่าฝนหยุดแล้วที่ไหนได้ทุกคนฝนก็ตกปล่อยๆอีกนะคะนี่ค่ะไหนๆก็มาแล้วก็ต้องเก็บให้เสร็จเลยนะคะบอกเลยนี่ค่ะเก็บเสร็จแล้วนะเก็บเสร็จแล้วก็เอาบรรยากาศนะคะบนดอยมาฝากทุกคนวิวภูเขาสวยมากนะคะเก็บเสร็จแล้วก็เราก็เอามาล้างค่ะทุกคน ล้างให้สะอาดด้วยนะเมนูวันนี้ของมิวกี้ก็คือน้ำพริกกะปิทอดใส่ ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะบอกเลยว่าเป็นเมนูที่มิวกี้ทำครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนนะไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมายังไงหน้าตาจะออกมายังไงนะคะบอกเลยว่าทำครั้งแรกจริงๆนะคะนี่เลยค่ะเรามาตำน้ำพริกกันเลยทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบว่า ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเราได้ทำครั้งแรกนะแล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมายังไงนะจะรอดหรือร่วงเราก็ต้องมาดูมาชิมกันค่ะทุกคนนี่เลยจ้า ตำน้ำพริกกะปิไปแล้วทุกคนหืมกลิ่นกะปิคือแบบว่าหอมขึ้นจมูกมากใส่มะเขือพวงไปเลยค่ะแล้วก็ตำตำตำให้มันแตกนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำแบบต้มสุกนะทุกคนใส่ไปเลยค่ะที่น้ำพริกกะปิไม่มีสีสันเพราะว่าพริกหนุ่มที่ใช้มันเป็นพริกสีเขียวนะคะไม่มีสีแดงนะคะก็เลยดูแบบไม่มีสีสันนิดนึงนะคะแต่รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาเอาชะอมนะคะมาซอยซอยซอยมาหั่นให้ให้เป็นชิ้นๆหรือว่ามาซอยให้ละเอียดเลยทุกคนแล้วก็ตอกไข่กันเลยจ้าวันนี้นะคะมิวกี้ก็ใช้ไข่ไปประมาณสี่ฟองนะทุกคนสี่ฟองเลยนะบอกเลยว่าตอกไข่เสร็จแล้วเราก็มาปรุงกันค่ะ แค่เห็นไข่ก็คือแบบว่าอยากกินไข่แบบใส่ชะอมอ่ะทอดไข่ใส่ชะอมเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยมากทุกคนนี่เลยจ้าใส่ชะอมไปเลยค่ะทุกคนนี่นี่เลยแล้วก็ตีให้เข้ากับไข่นะคะพอตีให้เข้ากับไข่เสร็จแล้วเราก็มา ทอดกันค่ะทอดไข่ใส่ชะอมนี่ดูค่ะเป็นการทอดครั้งแรกนะแล้วก็แบบว่า มันไม่ได้ทอดเป็นแผ่นอ่ะทุกคนเห็นไหมทอดเสร็จแล้วก็คุณพ่อจ้าเป็นมือชิมค่ะคุณพ่อบอกว่าจะกินกับหอมดอยหนึ่งเป๊กโอ้โหกับแก้มคุณพ่อนะบอกเลยนี่ค่ะคุณพ่อ confirm ว่าอร่อยมากหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะผักสดก็คือ ไม่พลาดอยู่แล้วทุกคนนี่ค่ะผักสดคือเยอะมากอร่อยจริงๆ